ราศีมังกร พระอังคารจะทำการย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ พระอังคารย้ายเข้าภพอริอยู่ที่ราศีเมถุน ชาวราศีมังกร พระอังคารมาจากคำว่าพันธุและลาภะนะครับ ชาวราศีมังกร ท่านให้ระวังปัญหาของการขัดแย้ง ปัญหาการทะเลาะกับคนในครอบครัว บ้าน เรือน ที่อยู่อาศัย รถลายานพาหนะ หรือทรัพย์สินของท่าน ให้ระวังจะมีเรื่องของการเสียหาย มีค่าใช้จ่าย มีการซ่อมแซมบ้านรถ ระวังเรื่องของการขัดใจกัน การทะเลาะกับคนในครอบครัวนะครับ สำหรับชาวราศีมังกร ท่านอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน